สวยหรือยัง สร้างเงินในอากาศสวยหรือยัง หน้าก็ไม่ได้แต่ง ปากก็ไม่ได้ทา โอ้โห เพื่อนๆดูดิหน้ามันแผลบเลย แล้วเราจะทำคลิปวิดีโอยังไงดี มาจ้า วันนี้สร้างเงินในอากาศจะมาสอนเพื่อนๆแต่งหน้าให้สวยปิ๊งด้วยแอป หลายคนบอกว่าสวยเพราะแอป แต่บางครั้งใช้แอปบ้างก็ดีนะ หน้าสดมันน่ากลัวนะบางทีอะ ไปจ้ะ เราไปหาวิธีทำให้เราสวยกันดีกว่าค่ะ
เปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยจ้า กดเครื่องหมายบวกเลือกโปรเจกต์ใหม่ เลือกคลิปวิดีโอที่เราเตรียมไว้ขึ้นมาเลยค่ะ พอได้คลิปแล้วจิ้มเข้าไปที่คลิปหนึ่งทีค่ะ จากนั้นเพื่อนๆเลือกหาฟังก์ชัน Retouch นะคะ กดเข้าไปแล้วเลือกที่ใบหน้าค่ะ ในนี้มีความสวยมากมายเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกใช้งาน หรือถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะแต่งหน้าเอง เขามีแต่งหน้าสำเร็จรูปให้ด้วยค่ะ กดปุ๊บสวยปั๊บเลยค่ะ มีให้เลือกหลายรูปแบบหลายสไตล์เลยค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ สามารถปรับแต่งความคมชัดของเครื่องสำอางได้ด้วยค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถบันทึกวิดีโอเอาไปใช้งานได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ